ไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ดัง พระอาจารย์ดัง สิ่งที่เขาต้องการที่สุด เขาไม่ต้องการให้ทุกคนไปกราบไหว้เยอะ แต่เขาต้องการให้ตัวคุณ เข้าถึงและทำได้บ้าง โอเคไหม ผมเชื่อแบบนั้นนะ ในคนที่เป็นครูทุกคนนะครับ คนที่เป็นครูเป็นอาจารย์ ผมเชื่อว่าเขาไอ้กราบไหว้มันไม่จำเป็นนะ แต่จำเป็นก็คือคุณทำได้ ถ้าคุณทำได้อะนั่นแหละเขาจะรู้สึกดีนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย คุณจะโปรแกรมได้ใหม่เนี่ย คุณต้องไม่ให้มันบังคับคุณก่อน เพราะตอนนี้จิตใต้สำนึกบังคับคุณทั้งหมดเลยนะ ในการดำเนินชีวิต ท่าทางการนั่ง ผมก็ต้องปรับนะครับ ตอนที่ผมปรับเปลี่ยนครั้งแรก ผมเอาตัวเองมาเผาอีกแล้ว ชอบเผาตัวเอง ผมเป็นคนที่อีโก้เยอะ เป็นคนที่ เพื่อนฝูงเยอะนะครับ ตอนช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้แรง แล้วก็เป็นคนที่คิดว่าตัวเองมีไอเดียอะไรเนี่ย ใหม่ๆเสมอ ฉันจะทำตลอด ไปทำไอเดียก็คือต้องออกแรงอะ่ะ สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีวัฏจักรเหมือนเดิม แบบเดิมเลยเราก็หาเหตุผลนะ ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดอะไรวะ มันผิดอะไร อ๋อ ผมเลยเริ่มเรียนรู้จิตใต้สำนึก เพราะเรายังมีความคิดเดิมๆอยู่ เช่นต้องออกแรงใช่ไหม ไอเดียที่เราคิดและไอเดียที่เราคิดทุกอย่างจะเป็นไอเดียแห่งการออกแรง ไม่ได้ให้ทุกคนขี้เกียจนะครับ แต่การออกแรงของเราก็คือ เช่น ถ้าบอกว่าอยากได้เงินเยอะ ผมพูดเสมอว่าสมมติคุณทำงาน 8 ชั่วโมง คนที่มีไอเดียออกแรงก็คือ ฉันจะไปออกแรงก็คือจะไปขายอะไรเพิ่มตอนหลังเลิกงาน ออกแรงเพิ่มก็คือจะเหนื่อยเพิ่มนะครับ จริงไหม มันจะมีไอเดียอะไรเป็นเดิมๆซ้ำๆที่คนอื่นเขาทำกัน แต่เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวเอง เริ่มไม่เชื่อจิตใต้สำนึกนะ เพราะเรารู้ว่าไอ้ที่เราเป็นตัวเราตอนนี้อัตลักษณ์ของเรา การพูดการจาของเรามันไม่ใช่ตัวเราเลย ถ้าคุณยอมรับตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งยากมากนะครับ ข้อแรกเนี้ย โดยเฉพาะผู้ชายจะยอมรับได้ยากที่สุดนะ เพราะตะกะจะเยอะ โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยก็ใช้เวลานานมาก ขนาดยอมรับแล้ว ก็มียังไม่ยอมนั่งสมาธิด้วย ก็มีนะช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าได้มาละนะ ที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ ที่สั่งอะไรได้ละ แต่เราไม่ได้ใช้การนั่งสมาธิเป็นการเร่งอย่างดีเลยนะ ผมบอกเลยนะ แต่เมื่อเราเริ่มไม่เชื่อตัวเอง เริ่มไม่เชื่อตัวเองแล้วนะ ว่าสิ่งที่เราคิดทุกอย่างมันถูกต้องเนี่ย แต่ไม่ใช่ไม่มั่นใจนะ แต่ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ยอมรับอะ เปลี่ยนแปลง อย่างคุณดู ผมเชื่อว่าคุณดูโค้ชดูเรื่องครูที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ หลายๆคนน่าจะดูกันเยอะใช่ไหม เพราะว่าให้ประโยชน์นะ เรารู้สึกดีชอบดู แต่คุณก็ดูไปอย่างนั้นนะ แต่เมื่อคุณเริ่มดูแล้วคุณเริ่มมีสมุดของคุณเริ่มจดเลย คุณรู้ไหมว่า อัลกอริทึม ใช้ศัพท์นี้หรือมิติของคุณหรือเส้นทางของคุณมันเป็นอย่างนี้ มันค่อยๆพลิกละ มันกำลังสอดคล้องกันตัวคุณค่อยๆเปลี่ยน มันกำลังลงไปบีบจิตใต้สำนึกของคุณแบบนี้ แต่เมื่อคุณดูไปคุณก็คิดว่าคุณจำได้นั่นแหละ คุณจำไม่ได้หรอกครับ เพราะผมไม่ได้ดราม่าใส่คุณถ้าผมดราม่าใส่คุณเมื่อไหร่เช่นผมด่าคุณเลยเนี่ยดราม่าเมื่อไหร่คุณจำได้แม่นเลยจริงไหมเราเนี่ยชอบดราม่ามนุษย์เนี่ยชอบใช่ไหม แต่ผมอยากให้คุณ ลองเปลี่ยน จิตสำนึกเพื่อให้บันทึกลงไปในจิตใต้สำนึกอัตโนมัติซิว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้ มันผิดเพี้ยนละฉันต้องการพลิกมันด้วยการอ๋อ ไปหากระดาษมาจดเลยตอนนี้ปึ๊บพลิกแล้วตอนนี้นะครับมันเริ่มจากตอนแรกมันชนเนี่ยทำอะไรก็ติดขัดติดขัดติดขัดเพราะมันชนไงคุณทำแบบเดิมอ่ะมันไม่มีสิ่งใหม่แน่นอน แล้วคุณเริ่มพลิกปุ๊บอยู่ดีๆจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยไอ้ที่มันบังคับ มันปกติมันวิ่งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้มันจะสั่งงานคุณอัตโนมัติมันสั่งไม่ได้เว้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยจะขึ้นจะลงกลับมาที่เดิมก่อนมันบอกกลับมาตั้งหลักก่อน วิ่งขึ้นไปจิตสำนึกไม่ได้ว่ะเพราะเราไม่เชื่อจิตสำนึกตัวเองไงตอนนี้ นะ ตอนนี้ก่อนนะ แต่พอคุณเริ่มไม่เชื่อแล้วคุณเริ่มเปลี่ยนจิตสำนึกคุณเองคุณรู้ไหมว่า มันบันทึกซ้ำไป นี่ โดนระบายสีแล้ว อยู่ดีๆจากตอนแรกโล่งๆว่างเปล่าตอนนี้เริ่มเป็นตัวคุณแล้วจิตใต้สำนึกคุณเริ่มสั่งงานมันได้แล้วว่ะ แล้วมันก็ต้องแล้วพอคุณรู้ไหมว่าคุณเริ่มสั่งงานมันได้ ผมพูดเสมอว่าเคยมีคนถามผมว่ากฎแรงดึงดูดทำงานตอนไหนล่ะถ้าอย่างนั้นคนก็ขี้เกียจทั่วโลกอะสิเคยมีคนพูดกับผมแบบนี้นะ ผมพูดบอกว่ากฎแรงดึงดูดจริงๆแล้วมันทำงานตอนคุณหลับตอนคุณนอน ไลฟ์นี้เลยบอกว่าคุณกำลังขาดทุนอยู่หรือเปล่าครับ เพราะคนที่เขาหลับกับเขานอนด้วยการใช้จิตใต้สำนึกนะครับหรือกฎแรงดึงดูดต่างๆเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครที่ล้มเหลวสักคนนักเรียนผมยังไม่มีใครล้มเหลวสักคนเลยนะ ยังไม่มีใครใช้ไม่ได้ผลสักคน นะครับเพราะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดทำงานตอนคุณนอน แล้วเมื่อมันโดนบันทึกไปอย่างเงี้ย เวลานอนจิตใต้สำนึกคุณจะเริ่มทำงานทันที มันจะเริ่มเอาสิ่งที่คุณจดมาทำงานละเริ่มเขียนลงไปแล้วสุดท้าย มันจะเริ่มสั่งอัตโนมัติไปเรื่อยๆตอนแรกเนี่ยสั่งอัตโนมัติด้วยการขี้เกียจไม่อยากทำอะไร ไม่อยากมีอะไร ท้อแท้คิดว่าเป็นเพราะเวรกรรมเป็นเพราะชะตากรรม เป็นเพราะน้ำขึ้นน้ำลงเป็นเพราะอะไรก็ตาม มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียวที่หาเหตุผล นะครับสารพัดให้ตัวเองเนี่ยต้อยต่ำอยู่เสมอ มันเลยมีคนที่หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองแล้วเขาเจริญรุ่งเรืองทันที เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณลืมตา จิตสำนึกคุณทำงาน จิตใต้สำนึกคุณเปิดละ แล้วเมื่อถึงเวลาเมื่อคุณเห็นอะไรแล้วคุณมีความรู้สึกเมื่อไหร่ แบบเดิมๆซ้ำๆนะครับ มันก็จะใส่เข้าไป ถ้าคุณคิดว่าการดู Live สดครั้งนี้ เหมือนกับการดูทีวีตอนเด็กๆของคุณที่ดูไปอย่างนั้นอย่างนั้น เพื่อฆ่าเวลาเดี๋ยวดูเพื่อให้ง่วงนอน เห็นไหมเราถูกจิตใต้สำนึกมันถูกฝังมาตั้งแต่เด็กละหรือบางคนจิตใต้สำนึกสั่งว่าเวลาจะกินข้าวต้องดูทีวี พอมันหมดยุคทีวีเป็นไง มาดู YouTube มาดู Facebook ใช่ไหมหลายๆคนเป็น เราต้องจับตัวเองไง พอเราเริ่มเปลี่ยนปุ๊บ เราจะรู้แล้วว่าเรามีจิตสำนึกที่เป็นของเรา ตรงนี้จะเป็นของเรา 100% เมื่อเป็นของเรา จิตสำนึกเป็นของเรา 100% คุณถึงจะพูดได้เต็มปากว่าฉันเป็นตัวของตัวเอง 100% แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดว่าเราเป็นตัวของตัวเอง เพราะผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองจริงๆ คุณจะสรรหาความเจริญรุ่งเรืองของคุณให้สุดยอดกว่านี้ เพราะคุณต้องรักตัวเองแบบสุดยอดใช่ไหม คุณจะไม่หยุดอยู่กับที่ คุณจะไม่รู้สึกว่า ฉันแก่แล้ว ฉันแย่แล้ว จะไม่มีคำนี้ออกมาทันทีครับ ไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก จิตสำนึกคือสิ่งที่คุณเห็นทุกอย่าง สภาพแวดล้อม แต่มันจะโดนบันทึกไปในจิตใต้สำนึกก็ต่อเมื่อคุณรู้สึก มีอารมณ์กับคนนั้น ไม่ชอบคนนี้โดนบันทึก และจิตใต้สำนึกตีกลับมาแบบอัตโนมัติ เป็นการกระทำของคุณ หลายๆคนคิดว่าจิตสำนึกเป็นตัวโกง จิตใต้สำนึกเป็นตัวดี แต่จริงๆแล้วดีหมดทั้งคู่ แล้วจริงๆแล้วจิตสำนึกของเรานี่แหละ ที่ฆ่าไม่ตายนะครับ ที่ฆ่าไม่ตาย โอเคไหม ความตระหนักรู้ของเรานี่แหละ ที่ไม่ตาย บางคนบอกว่าเราตายแล้วเราไปไหน จิตสำนึกของคุณมันยังอยู่ แค่คุณไม่มีร่างกาย แล้ววันนี้คุณมีร่างกายแต่คุณนอนเป็นผักอะ ไม่อยากทำอะไรละพอแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่อยากอะไรกฎดึงดูด โอ้ย อยู่แบบเช้าชามเย็นชามสิ เมื่อคุณออกไปเมื่อไหร่ ผมมั่นใจ 150% เลย คุณโคตรเสียดายวันเวลาของคุณเลย แต่วันนี้คุณมองไม่เห็นหรอก เหมือนวันนี้คุณบางคนเสียดายช่วงเวลาเรียนมหาลัย ช่วงเวลารู้อย่างนี้ รู้อย่างนั้น รู้อย่างโน้น ทำไมไม่เอาตอนนี้เป็นรู้ตอนนี้เลยล่ะ